ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยู งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ชุด 4 ตัว 2 4 8 5 จับวินได้ตามชอบนะครับ วิ่งรูด 9 กับ 8 เจาะ 92 94 95 80 85 และ 83 ชุด 3 ตัว 9 8 1 เลขกำลังวันลาวพัฒนา เม็ดเดียว 07 ชุด 3 ตัว 5 8 7 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ